สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ FC นะคะทุกๆท่านนะคะแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ของเซียนใบ้นะคะ วันนี้มาแล้วหวยลาวนะคะเซียนกะ ให้แนวทางนะคะงวดที่ผ่านมาเขาเด่นในตารางนะคะ วันที่ 12 นะคะตรงกับวันศุกร์ นะคะ แนวทางนะคะของเซียนนะคะ เข้าไปในกลุ่มนะคะเซียนไมสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเจาะเข้าทุกงวดนะคะแนวทางของทุกเซียนนะคะ งวดนี้นะคะเซียนก็มั่นใจที่เลข8นะคะเลข8และเลข0นะคะในสูตรของเซียนนะคะ8กับ0มาชนกันเยอะ นะคะก็ระวังเบิ้ล88และ00นะคะของเซียนนะคะ ที่จริงเพิ่นจะเฮ็ดเป็นชนนะเลขเพิ่นชนกันมีแต่เบิ้ล นะคะ เด่น8นะคะรองที่เลข0สูตรคำนวณหวยนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมด้วยนะคะ8008นะคะไปกลับด้วยนะคะตัวเด่นของเซียนนะคะ3ตัวบนนะคะ680 469 804นะคะ2ตัวบน8949นะคะ89 8949นะคะ8393 96อย่าเขียนผิด96บ่มี เอาได้เขียนเราเอาโหลดเนาะ96มันก็มีในสูตรอยู่เนี่ย69เนาะนะคะมี8949 8393นะคะ แอดมองมึงผิดตัวนี้ต่อนะคะเอาคือเก่าโหลดเนาะ96เนี่ย วิน4ตัว84 60 606นะคะ ล่าง6484 เด่น 8 รอง 0 นะคะ ตัวเด่นเด่นเน้นนะคะ ตีตารางให้นะคะบ่มักที่เซียนเพิ่นจับให้นะคะท่านผู้ชมก็จับวินตัวเด่นในตารางนะคะ หรือเน้นชุด 4 ตัว 8 4 0 6 0 6 6 0 นะคะ ท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบแนวทางของเซียนใบ้นะคะ ตามไม่ชอบผ่านนะคะ เจอกันในกลุ่มบ้านเซียนนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ แล้วก็เข้ากลุ่มฟรีนะคะ เบอร์โทรนะคะงวดนี้นะคะก็ให้เฮงให้ปังนะคะ ส่วนแนวทางนะคะของแอดนะคะให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวนะคะ รูดวิ่งรูดเบิ้ลเน้นล่างนะคะจอ00 22 88 44 99 และ 33 เน้นล่างนะคะ ฟันรูดเบิ้ลล่าง เน้น 00 22 นะคะ 2 คู่เด่นเน้นสุดๆ